ต้องชื่อเบนติน และเจ้าป่าประกอบอายุไม่น่าจัก ไม่น่าตั้งชื่อเบนติน ตั้งชื่อลูกไม่แร่กว่าฟ้าเน็ต ชื่อเบนติน และอยู่ที่นู้น
หัวแม่มือ
อ๋อ อืดแล้วอืดแล้ว แล้ว มึงมากับใครอะลูกเป็นเทน
มาคนเดียวครับ
มาใช่
ดูมาดอกแว่นบอก
มีแควนแล้ว
ครับเราได้กันอยากอยู่อนุบาลจ้องนูบอก
ว่า ได้แควนแล้ว
ครับเด็กคนแหน่กันใจไม่เข้าหน่วยต้องเอาไก่ไปเล่ากับกอบเล่าดินจอก
ร้อยลูกไปอย่างเร็วกูกว่าบ้านแม่มตัวเจ้าเต็ดอุบาทเอียดเอียด ฮัดยังเมียอย่างป่านนี้ ทำไม่เป็นเคยฮักเลยเด็กเออ
ไก่ฮักกะก่อยออกไหมอะไรเบอร์ของเราไก่นำนุ่มเบอร์
ยังกันเคยนำนมนะ อยากกินลูกอมมากนะนอนกินไข่นะ ตัวเจ้าเต็ดยังไม่มีเมียแล้วนะ เปรียดเด็กเอียดเอียดกว่าป้าถ้าลูกกูแล้วกูตุบตาย ไหนอะลูกแควนมึง
พ่อพอมาเดี๋ยวนุกเวนนุยมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวพอเดี๋ยวน้องมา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 เด้อมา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 เดี๋ยวพอมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เปรตเมื่อในแก้วว่าเลยเด็กสมัยนี้กูยอมรับ ตัวเต่าฮิตจะแนมได้พวดแล้ว ถ้าเด็กชายไม่เต่าเด็กหญิงกันเปรตนะแกนะแก้ว แก้ว เวอแก้ว ไอ้แก้วไม่แรงกับกูเลย เนี่ยไอ้แก้วนี่แรงไรไม่พลาดเลยเนี่ยเขาเรียกว่าแต่เลยตัวเต่าฮิตได้พวดแล้วนะแก้วนะแก้ว เปรตแต่เกียดเยียดนู่นแก้ว แก้ว พ่อไอ้โตเอ็นรู้กู หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว กูไม่นึกเลยว่าโลกกูอีเลวปะนี้ ใจมึงทำกับพ่อปะนี้อะโลกอีโกลิโก มันชื่อโกลิโกโยมันนุ่มกอมอยู่ เร็วที่สุดเลย พอเคยหวังปรารถนาลูกว่าให้มึงเรียนหนังสือให้จบ อย่างน้อยๆลูกเจ้าพออะไรเป็นปาลาวาน พอเจ็บไข้ไม่ไหวมึงได้พากูไปติดตาน อ๋อ ไอ้ร้อย สุดท้ายมึงทำกับพอบันดีอะลูกอีโกลิโก เนี่ยเรียกชื่อนี้ที่แกบุกละนกกูจูน ร้อยลูกไปกูโยมันปิกาจูเลย โปเกมอนโปเกมอนโปเกมอน
พออยากรำวันลูกไปแล้วพ่อ
ว้าว มาน้อยเตอ มาแรกไม่นาก็ตามนะ วันนี้เตอมาแต่น้อย
ไม่รู้
อ๋อ โอ้ แล้วตึงนี่เจอไรอะวะ
ข้าวพ่อเคยอ่านพ่อเคยอ่าน
ฮะ
ว้าวชี้ดำเคย ตามมือชี้เหรอ
น่ะตามมึงอันนี้ เจอไรอะ
เจอแข้ง
โอ้นายแข้งวับ ก้านปลือวับ นายแข้งนะ
วับ
แน่ โลไอ้ไปปะนั้น แต่มาจอยอะ
ไม่รู้
อ๋อ บ้านอยู่น้อยอะเธอ
ฮะ
บ้านอยู่น้อย
อยู่ไอ้รน
โอ้โหว้าว นี่มากับก้อย
แววพ่อมาชวนหนูเชียวมาเร็วแววมาชวน
มาชวน
วับ
<laughs> ลูกก้อย
ลูกปอนะ
ลูกปอเฮ้ แล้วแม่มีไม้อะ
ฮะ
แม่เธอมีไม้
เฮ้ยพอว่ามี
อ๋อ ไอ้อยู่น้อยอะแม่
เฮ้ยพอว่าแม่ใจเว้ยพ่อไม่เกิดลูก
อ๋อ นั่นแม่มึงตายเลยมึงไม่เกิด
วับ
ไอ้มึงลูกก้อยอะ